สวัสดีครับพบกับรายการ Nottvch Channel วิดีโอเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Faction ครับผม ก็เป็นเซิร์ฟเมอร์แบบไงเดีย เฮ้ยกองดีไหมโอ้โหไอ้นี่คือธรรมดาเป็นเซิร์ฟธรรมดาผมก็เป็นเซิร์ฟแนวน่ารักน่ารักครับผมก็ ยังไงครับก็คือ มีการวาง TNT กันครับ มีการยิงครับ มีการขาย creeper ปื้มปล้นของครับ เป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างจะดีมากครับ เป็นเหมาะในการเลยไปถล่มบ้านเพื่อนบ้านนะผม ไปถล่มกิวชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเซิร์ฟนั้นน่ารักน่ารักสร้างบ้านบนพื้นนะพอสร้างมันนั้นปุ๊บ พอสร้างบ้านบนพื้นปุ๊บก็ไม่กี่วันนะครับ ก็จะมีการโดน TNT วางหน้าบ้านหรือไม่ได้ก็โดนปืนใหญ่ข้างๆบ้านมายิงเพื่อปล้นของของเราก็ได้ครับก็มาเนี่ย ก็นะครับผม ผมก็เล่นครับเรื่องคนไทยก็ไม่รู้ครับนิยมกันปะแต่ต้องไปเซิร์ช ID แท้ครับผมนะเดี๋ยวผมกลับบ้านนะ โอ้ ครับผมก็ เป็นคนไทยครับ พอมาเล่นเซิร์ฟพวกนี้ก็ค่อนข้างจะ lag พอสมควร ก็ฟังพวกฝรั่งก็งงๆไปครับระบบค่อนข้างจะงงๆครับ ผมก็บ้านผมก็อยู่ใต้ดินนะผมก็ ถ้าใครหาเจอก็ไม่ต้องปล้นนะครับ นะครับ โหดร้ายเกินครับของไม่ค่อยจะมีด้วยครับ ไหนเนี่ย เราทอดไปเดี๋ยววันนี้จะไปบุกเบิกครับ จะไปสำรวจโลกภายนอกครับผม แหละ นี่ฝรั่งผมก็หาไม่เจอครับหากล่องบ้านตัวเองครับยังหาไม่เจอว่าของเก็บไว้ไหนอะ เราจะไปสำรวจโลกภายนอกกันนะผม อะไรพร้อมไหม น่าจะพร้อมอยู่ เกาะออกจะดูดีครับดูภายนอกครับ enchant มาอย่างดีๆครับแต่พอดูในครับ enchant บวกหนึ่งมาเลย เนี่ยครับ ก็ ไม่รู้ครับผมก็พอรู้ให้พวกระบบอะไรครับ ระบบอะไรครับเดี๋ยวผมจะคัด TNT ก่อนครับเนี่ยครับเผื่อเจอบ้านชาวบ้านแล้วเผื่อได้บึ้มชาวบ้านเนาะ ก็คัด TNT เลย โอ เคได้ละ อุ้ยเมาละ แล้วก็เป็นบล็อกบล็อกบล็อก บล็อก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 เป็นหมาเลย หมามันลองบล็อกบล็อกเลยเหรอไม่รู้ เนี่ยเก็บไปเลยครับ แล้วก็TNT เก็บไว้ทำไมครับมี TNT แบบนี้เนี่ยครับผมก็ไม่ค่อยรู้ครับการที่ได้มาเนี่ยผมก็ซื้อชาวบ้านมาอันนี้ผมซื้อชาวบ้านมา 5,000 เองครับ ราคาแพงก็พวกนี้ก็เป็นบล็อกบักบักครับ เป็นหมาพันธุ์อะไรร้องบักบักอยู่แล้ว ไม่ใช่แล้วก็เนี่ยครับ มี แมงมุมพิษ ซอมบี้แมงมุมธรรมดาแล้วก็ skeleton พิษแกะครับผม เก็บไว้ทำแมวเลยครับก็คือเดี๋ยวผมจะไป บ้านหลักของผมครับเป็นบ้านแบบว่าให้คนไปถล่มครับแล้วก็วางด้านบนให้คนไปถล่มมาขอ ไปบุกเบิกข้างหน่อยเตรียมอะไรพร้อมแล้วเนี่ย จะไปสำรวจชาวบ้านครับแล้วก็เตรียมของให้พร้อมนะครับ คือจะไปเจอบ้านที่อะไรให้ถล่มได้ครับ เนี่ย พวกนี้เป็นงบประมาณแล้วครับ ต้องตังถึงตอนนี้ครับ มันนี่อย่างนี้ อีวายให้กินช้าจังเราเนี่ยก็มีแค่ 102,000 52,000ก็คือ 102,000 เอ้ย 125,272 ไม่รู้เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ข้างล่างแล้ว แต่ผมก็จะไป รอเดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้นบนนะครับ เดี๋ยวจะคลิปตอนออกบ้านอีกทีนึงโอเคครับผมก็ออกมาจากบ้านผมแล้ว เดี๋ยวมันจะอุ่นถ้ากระตุกเดี๋ยวจะมาเสียเวลาคลิปแล้ว นะ ตอนที่ออกจากบ้านเราเสียเวลากับคลิปโน่ครับ ถ้าผมแบบหาอะไรพิจารณาครับ อะไรเนี่ยเคลียร์เหรอเคลียร์แหลกเหรอ เอาไปกินแล้วเหรอกระตุกไปแล้ว ก็ค่อยๆเอาออกนอกบ้านตัวเองค่อนข้างจะแหลก ไปเจอฝรั่งครับในคนไทยของเราครับ สุดยอดครับ ก็ของผมก็เป็นคิวของ แมวไทยครับผมก็ CH ครับผม อยู่ในเซิร์ฟงงๆครับ ก็ใครเจอก็สามารถมาบึ้มบ้าไม่ใช่ละใครเจอสามารถทักได้ครับผมคนไทยครับ ในเซิร์ฟนะครับ เพราะคนไทยเขาเล่นน้อยครับคนไทยเขาไม่ค่อยนิยมเล่น Faction กันนะครับ อะไรครับเพราะว่ามันต้องวางแผนสร้างบ้านครับ ว่าจะป้องกันยังไง TNT มี TNT ไม่พอครับมันจะมีพวก TNT โดนน้ำแล้วมันจะไม่ระเบิด ว่ามันก็ระเบิดเนี่ยพอระเบิดปุ๊บมันก็จะสร้างความเสียหายได้เล็กน้อย ไม่สร้างไม่เยอะครับ ก็เท่านั้นแล้วก็คนวางน้ำที่บ้านนะครับพอวางน้ำไปปุ๊บปัญหาคือแม่งฝรั่งแม่งเก่งเกินในหัวเกียร์นี่ โหเกียร์ฉลาดเกินก็ใช้วิธีการเครื่องยิงทรายครับผม ไปป่ามาเมื่อยิงทรายครับผมก็เขาก็ยิงทรายมาปุ๊บพอ TNT ไปโดนทรายปุ๊บ มันโดนทรายแล้วมันไม่โดนน้ำใช่ไหมครับ damage ก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะ ถึงขนาดที่ bedrock ครับก็จะมีอะไรนะ durability ใช่ป่ะที่ความคงทนนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้ครับก็ bedrock เนี่ยปกติใน survival ธรรมดาไม่มีบันบึ้มแตกหรอก แต่พอเป็นเซิร์ฟนี้ครับ Faction นะผมเขียน plugin อะไรใหม่หมดนะครับก็คือ มีความคงทนนะครับผมที่อยู่ที่4ครับผมซึ่งสามารถโดน TNT ประมาณ4ลูกแตกครับผม แต่ถ้าเกิดยิงเป็นชุดๆอ่ะ ชุดก็แตกครับผม ค่อนข้างจะยากครับพวกฝรั่งเนี่ย ก็จะดูกิวชาวบ้านก็ต้องพับ F MAP แบบครับผมก็ไปดูครับตรงนี้ช่างมันเลยตรงนี้บ้านผมเอง นี่ครับ ตอนนี้ผมเดินมาเฉียงๆได้ไหม โอเคเดินมานี้ถ้าผมเดินตรงไปอีกปุ๊บผมก็จะไปด้านตรงนี้ครับผม ตอนนี้ผมหันหน้าไปทางนี้ครับผม เดินไปก็เจอนี่ผมจะไปได้ไหม ก็มันเป็นกิวใครไม่รู้ครับก็เดินสำรวจนะครับ เดินมีของครับผมก็ชีวิตนี้ก็เคยปล้นอยู่ครั้งครับ แต่ปล้นก็ไม่เก่งก็ ยังยิงทรายไม่เป็นนะครับ ว่าหลักการจะยิงทรายสร้างปืนใหญ่ยิงแรงๆเป็นอย่างเดียวครับ แบบว่ายิงแบบยิงทรายอะไรไม่เป็นครับ เพราะว่าไม่รู้ครับฝรั่งไม่เก่งเลยนะ เราต้องมีวิธีการทรายครับแต่ว่าถ้าเกิดทรายหล่นมาตรงพื้นปุ๊บเราก็จะมีอะไรที่ทำให้ทรายมันหล่น นะครับวิธีการบ้านเรา ของผมก็ตั้งแล้วแหละ ใช้บล็อกครึ่งครับถ้าเกิดทรายหล่นมาปุ๊บทรายมันก็ อะไรแล้วก็เป็นบล็อกหล่นมาเป็นบล็อกก็ไม่สามารถต่อได้ครับ ซึ่งวิธีนี้ครับผมไม่ทำครับพอดีฝรั่งมัน ผมไปยึดบ้านชาวบ้านครับ มันไม่ใช่บ้านผมครับ แหมเห็นเขาใหญ่ดีครับเลยยึดแม่งเลยครับตอนแรกก็อยู่ในหลุมครับอุ้ยนะลงล่ามีสปาว ออกไปเยอะแยะครับเมื่อก่อนผมไม่รู้ครับว่าสปาวมันเอาไงครับเลยใช้ TNT บึ้มครับแต่เป็น TNT ที่ค่อนข้างจะรุนแรงครับ ก็เป็น TNT ที่ใช้สำหรับบึ้มครับมันเขียนรุนแรงครับผมก็ใช้แม่งเลยครับรุนแรงจริงๆครับพังเลยครับ ก็มีคนไทยมาตอนนั้นผมเข้ามาครั้งแรกแล้วครั้งที่สองครับ พอเข้าที่สองปุ๊บมีคนพิมพ์ว่า มีคนไทยไหมครับ ก็ผมก็เลยบอกนะครับผมครับคนไทย ไม่ใช่เนี่ยก็นะครับผมก็พิมพ์บอกว่าคนไทยครับแล้วบอกได้แล้วลักซ่า คนไทยเหรอ ลงไปขอกาลีน่ากาลีน่าหน่อยครับ ให้เอาไปครับผมก็ตอนแรกเขาทำไปทำมาเขาจะอยู่กับผมพอพูดอีกทีหนึ่งมาอยู่กับเรานี่พอผมบอกว่าอะไรจะสร้างบ้านใหม่ผมกำลังทำบ้านที่ใหญ่ๆนั้นนะทำอยู่ครับผม ก็เขาก็แนะนำอะไรมีเพื่อนอยู่ประมาณ3 คนมั้ง ไปแชร์เขาผมก็ทีพีหาเขาผมบอกขอดูกิ้วหน่อย อะไรนะครับ เขาแม่งมีติดอะไรติดหลุมกับเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็ฟันเขาเฉาะจนตายครับผม ก็เขาก็ฆ่าผมครับ ตอนนั้นนี่โคตรจนนะครับ จนยังไงก็คือไม่ pickaxe แทบจะไม่มีครับจะบอกว่าเลยอ่ะ โอเคกลับไปต่อเลยเพราะว่าเลยครับผม อะไรนะครับเขาก็สารตับโซดาปัจจามันทำเราทำไมเรายังไม่ฆ่านายครับผมก็ยืนงงเนอะ ทำตอนไหนวะ แล้วเขาเพื่อนเขาก็ฆ่าผมไม่ยั้งครับผมก็ไม่สู้เขา เพราะว่าผมสู้เขาไม่ทันครับ เนื่องจากเขาตีไวมากเขาตีรู้ที่ แม่ผมก็หาไม่เจอครับ นี่ก็พอทางนี้ผมก็เฉียงเฉียงทางนี้ไป ถ้าผมผ่านไม่ที่เหลือ นี่ไง W ไปเลย ข้างหน้าแล้วเนี่ยแหละเป็นบ้านใครไม่รู้อ่ะ ซึ่งสำหรับพวกอะไรยศเนี้ย ยศพวกเนี้ยผมไม่รู้เขาเรียกยศอะไรนะแต่รู้ว่า มันสามารถสร้าง เป็นซื้อเป็นพื้นที่ของเราครับ ได้เพียงแค่10ช่องครับ ค่อนข้างจะเยอะครับแต่ผมซื้อไป9ช่องหนึ่งเก็บไว้ปล้นคนครับ เก็บเผื่อยึดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เราก็จะดูไปเราก็เดินไปเรื่อยๆครับสำรวจทีมชาวบ้านครับ ว่าอยู่ด้านบนไหมถ้าด้านบนแล้วเขาไว้วางน้ำหรือว่าอะไรครับ เคยนะครับที่มันมีบ้านด้านบนไม่วางน้ำครับ ผมก็ยิงนี่ครับ ไม่รอช้า ผมไม่ชักช้าชักไวครับผมหน่อยชักไวยิงไวครับผม ผมใช่ไหมเนี่ยครับผม ก็ยิงไปครับแล้วก็ปล้นของเขาว่าเป็นบ้านหลังแรกที่ปล้นได้ ปล้นแบบงงๆครับ มันเลยไปเนี่ย โอ้รู้สึกเหมือนได้ยิน ช็อตนี้ไม่รู้ครับ หูฟังผมไม่เป็นไร ได้ยินเสียงเหมือนอะไรช็อตๆอยู่ในหู นี่ครับตอนนี้ก็เจอแล้วครับ ก็ตอนนี้ครับโอ้ย ตอนนี้ครับเขาก็อยู่เหมือนอยู่ใต้นี้ครับถ้าเกิดอยู่บนฟ้าก็จะตรงนี้ก็จะเป็นเงา เงาเนี่ย ตรงเนี้ย อ๋อเป็นเงาขุ่นๆใสๆมันไม่ใช่ละผมก็แถวนี้ อย่าค้างเลยเดี๋ยว ไปลองทุบดูก่อนลองวางทุบๆวางๆดู ไม่ได้ผมเดี๋ยวผมก็ โจมตีไงดี ผมจะเปิดตัวเกมนะมาตรวจสอบอย่างนั้นสักครู่ครับ โอเคครับผมกลับมากันต่อครับผมได้ตรวจสอบแล้วครับว่าใต้ล่างนี้ ครับว่ามันไม่มีอะไรครับ ผมเป็นเตรียมพิษผมเนี่ยสัมผัสได้ครับเป็นรูด้วยครับตะหลิวครับ ตะหลิวสัมผัสได้ครับเป็นความร้อนนะของเตาแก๊สครับ ตะหลิวจริงๆด้วย ไม่ใช่ละก็ ครับเพราะว่าผมได้ตรวจสอบแล้วครับ ไม่มีอะไรครับจริงๆผมไม่ใช้อะไร ต้องใช้ตัวเกมหนึ่งครับตัวเกมนี้มันไม่มีครับตัวเกมนั้นโคตรดีเลยครับ เนี่ยบินได้ด้วย ง่ายๆคือโปรนั่นแหละ นี่คือผมยอมรับว่าผมใช้โปรในการตรวจสอบว่ามัน มีไหม ก็ผมไม่ตรวจสอบว่ามันไม่สามารถบินเลยได้อยู่แล้ว อยากรู้เฉยๆว่ามันมีไหมครับไม่งั้นครับ ไม่งั้นนะผมไม่มีเพชรเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ผม กระเป๋าไม่เยอะขนาดนี้ครับ แต่พวกเหล็กเนี่ยผมหาเองครับ ใครจะมานั่งหาเลยก็มอนเอ็กซเรย์ ขี้เกียจ หาเพชรอย่างเดียวครับแบบว่าผมยังมีของเพชรครับและพวกนี้ครับ มันมีพวกเพชรที่ผม enchant เองครับ ไปขโมยชาวบ้านครับขโมยชาวบ้านนี่ได้ประมาณ5อันนะครับ เนี่ยเต็มช่องมาเนี่ย ไม่ได้5อันหรอกเยอะ 8 9 9กว่าหรือ10กว่าอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะ F S S P ก็ช่างมันครับ ช่างมันได้กี่กิโลครับ คำถามนี้ พูดเองตอบเองหมดแล้วครับ ใช่ครับ จะมาทดสอบโลกเฉยๆ อ้าว World Event นะผม ก็ไม่อยากไปครับ World Event เนี่ยครับ World Event ก็คือ มันจะมีกล่อง drop ครับผมนะคือกล่องตกนั่นแหละ ก็ให้เราไปครับมันจะมีกล่องวางอยู่ความสมมติ คือประมาณนี้ แล้วผมก็ไปเจอปุ๊บผมก็ต้องเอามือไปทุบไปทุบไปคลิกซ้ายที่หนึ่งครับผม ก็จะเป็นการผมไม่รู้เปิดกล่องได้ป่ะเพราะผมเคยเจอครับแต่ผมไปไม่ทันครับไอ้พวก VIP หรือพวกยศสูงๆครับเนี่ยครับ กดแท็บดูเลยโอ้โหยังแหลกครับเยอะมาก ก็จะมีพวกอะไรต่างๆครับพวกยศที่สูงๆที่จะบินได้ครับเขาบินที่แบบว่าสปาเล่นเนี่ยครับ เขาบินที่สปาอย่างเมามาแล้วเขาเลยหาของง่ายมาก บินอย่างเร็วครับเพราะว่าเวลาบินของเวอร์ชัน 1.8 อาจจะไวอยู่แล้วใช่ไหมครับ เขาก็บินไปปุ๊บเขาก็คลิกซ้ายโป๊ะโดอย่างเมามันครับผม โอ้ทำเสียงแตกละ ก็นะครับผม นะครับผมก็เขาก็ได้ทำการโดอย่างรวดเร็วครับ ก็เลย เลยเอาไม่ทันนะครับบ้านนะ เนี่ยทดสอบกัน ผมไม่มีอะไรครับเพราะว่าบ้านมันหายากครับ มีก็ผมไม่รู้นะครับว่าพวกบ้านคนรวยๆครับมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็ไปเคยไปเจอนะครับบ้านนี้ จะพูดจำรันนะครับว่าผมไปเอ็กซเรย์ครับผมไปเจอบ้านไอ้หลังเนี่ยที่เจอที่เอ็กซเรย์ ก็ผมก็มีที่นะครับผู้ที่คนนี้ที่ผมไปปล้นมา เพราะว่ามันมีเวลาไปปล้นปุ๊บเขาจะเก็บใบนี่ไว้ครับ PVP ครับผม ซึ่งที่เขาภูมิใจมากครับในการไปบวกกับชาวบ้านครับพอชนะมาปุ๊บก็ได้เป็นใบมาครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมไงครับเดี๋ยวผมต้องไปดูครับ วิธีท้าหาไง นะผม ไม่เจอแหละเนี่ย ก็ ผมไม่เคยท้าเจอใครอยู่แล้ว ถ้าดูแล้วสามารถนะพนันของได้ว่าเฮ้ยชนะได้นี่นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ สามารถไม่ให้ใช้นู่นไม่ให้ใช้แอปนู่นนี่ได้ ก็ถ้าใช้แอปนี่คงยาวใช้โพชั่นคงยาว เฮ้ย กดเตะเฮ้ยตรงไปเรื่อยๆถูกแล้วถูกแล้ว แต่มันอยู่ไปเอ๊ะ X เหรอ X จะถอยหลังดิ ถ้าถอยหลังปุ๊บ แล้วก็ ตัวละครอยู่นี่ครับถอยหลังหมายถึงด้านหน้าเราคือการถอยหลังคือ X คือ ไปใต้ครับ แล้วด้านเนี้ย ผมไม่ได้เก่งเรื่องพวกไอดีด้วย ถ้ามันดูแล้วหมุนตามอ่ะ ผมไม่ค่อยถ่วงอ่ะ ตอนนี้เราหมุนไปด้านซ้ายตรงนี้คือทางหน้าเราเราไปซ้ายไปทางนี้ผม ก็ไม่เจอถ้าเรากำลังหันก็จะไปทาง E อีคือมาทางนี้เลย ใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะใช่แล้วล่ะถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้แล้ว ปึ๊บ ไม่ร่วงร่วงร่วงไม่ร่วงโอเค แบบนี้ก็มีดีตรงนี้มี skill ด้วยผมก็ทับ S T อะไร แท็บครับผมตามไม่แท็บสองครั้งครับโอ้ลบแรงจัง ครับผมก็เนี่ย ก็เป็น skill หลายๆอย่าง VP นู่นนี่นี่นั่น โอ้โหเลขนี้มงคลเลยอ่ะ 444 เลย 444ครับผม เอาเฮ้ยไม่ใช่ไปดูนะ โอเคเริ่มไกลขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะตรวจสอบนะครับว่าป้ายเขาอยู่บนไหมถ้าอยู่บนนี่ครับทักทายด้วยลูกปืนไม่ใช่ลูกปืนหรอกมันเป็น gunpowder ที่ทำมาจาก TNT เอ้ย TNT ทำจาก gunpowder เดี๋ยวเราทักทายครับเดี๋ยวเราจะสร้างป้อมปืนนะเพื่อไปยิงชาวบ้านนะผม ก็ผมรู้นะครับผมไปดูโมเดลชาวบ้านเขามาแล้วก็โมเดลที่ผมจำได้อะไรงั้นหรอไม่ใช่นะครับ ก็มันเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกโมเดลอ้าว เราอยู่ตรงกลางเขาเลยเหรอ ไม่ใช่นะเฮ้ยหาเรือสายลม what เฮ้ย เสียหายอ้าว ยิงไม่ได้อะโอ้ได้แล้วได้ละจะกระตุกเลย มันหายไปไหน เดี๋ยวค่อยๆเลยดูกล่าวครับ นี่ผมมองปุ๊บ นี่มาปุ๊บหายไปปั๊บผมพิมพ์อีกที What the cat เฮ้ย เอ้ย ตรงนี้หรือเปล่า อย่าบอกนะว่าตรง เลย อ๋อ โอ้โห ลึกซะด้วย จะเอาไงอ่ะถ้าลงไปก็ตายอยู่แล้วอ่ะ มีทางเลือกครับ นี่ถ้าผมเนี่ย ทางเลือกคือเอา TNT วางไว้แถวนี้แล้วก็บึ้มลงไปน้ำลงล่างและผมอีกอย่างหนึ่งคือผมต้องจมน้ำตายครับผม ไปตรวจสอบว่า เอ๊ะแบบนี้เลยใช่ไหม เมื่อกี้มันบั๊กเกมไม่ไง โอเคตรงนี้ไม่ได้ละ ก็เป็นอันรู้ๆว่าตรงนี้นะครับ ว่าจะขุดตรงนี้นะครับ ด้วยความโมโหนะผม กลัวด้วย ตกคือไม่เสียดายครับของพวกนี้ครับ ว่า <coughs> โอ้ไม่เสียดายหาใหม่ครับมีเพชรเยอะแยะครับเดี๋ยวเอ็กซเรย์มาแป๊บเดียวครับแหมความเกรียนของคนไทยครับผมเอ็กซเรย์แม่งครับ เพชรหายากครับบอกเลยครับ ก็ คนเยอะอาจจะรู้กันแล้วว่าเพชรหายาก หรือว่าตั้งใจขุดก็ได้ใครจะไปตั้งใจขุดขนาดนั้นนะครับ หรือตั้งใจขุดไปครับ ก็ถ้าเกิดโดนปล้นไปเราจะเสียดายนะครับ เรื่องนี้มันโหดร้ายครับ ก็แล้วก็อีกอย่างนะครับจะเล่นทำไมครับมัน ก็ความท้าทายตัวเองครับ ชีวิตแปลกแนว เริ่มไม่ฮาไม่ค่อยมีอย่างนี้ครับ Faction เนี่ย ผมก็ไปบึ้มด้านล่าง แล้วก็ กดสองข้างก่อนนะ เจอแร่ด้วยครับ ตอนนี้มันซื้อจนไม่อยากได้แล้วอะ เพราะตอนนี้คิวก็อยู่ข้างๆเลยครับ ผมจำได้ว่าผมเปิดตัวเกมโอเคครับผมกลับมากันต่อครับแหมเมื่อกี้ได้ทำการกด F11 ครับผมเพื่อเป็นย่อไม่ได้เลยครับสรุปไม่หลุดเลยครับ ถึงจะคลิปตัดเองอัตโนมัติครับ โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ ในอุดเรานี้ผมก็ได้รู้นะครับว่าตำแหน่งของบ้านของชาวบ้านนะ น่ะ ติดเกียร์นักเรียนไทยครับผมรู้หมดครับ ที่ผมใช้ปื้มคือทีทีอันนี้ครับผม ทีทีนี้ไว้บึ้มเดียวพอครับแล้วก็มีไฟแช็กเล็กๆน้อยๆครับ บางคนก็สงสัยครับว่าทำไมผม มองเห็นตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องปักท็อตเลยครับ ไม่รู้ครับ มันเป็นบั๊กของตัวโปรอะครับ คือผมไม่ได้ปิดตัวไอ้นั่นอะไรตัวแสงอะไรมันเลยเป็นอย่างนี้มันเลยมองเห็นแบบว่าแสงครับ ไม่รู้ครับ ผมรู้ว่า เฮ้ยแล้วไม่งั้นจะโดนทีเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่กลัว ขุดแป๊บบล็อกด้วย นะครับผมก็ ผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำเมลการไม่ทำเมลทำการ ผมไม่ได้พกหนังน้ำมาด้วยนะสิ เนี่ยตรงนี้ผม ก็ นั่นแหละ ตรงนี้ครับแล้วผมก็ใช้ทำการ ทฤษฎีครับผม แรกๆผมจะทำให้นี่บึ้มก่อนนะผมแล้วก็ไอ้นี่จะตามไปครับ แล้วนี่นะครับผม น่าใช้แบบว่าอัด เป็นเล็กกว่านี้หน่อยจีเอ้ยทางร้านตัวเองก็มีนี่หว่า ตาแม่งเป็นไรเนี่ยตาเป็นผัวยาครับผมนะ ก็งงๆมาว่าลืมไปว่าตัวเองมีถังน้ำในตัว ผมพกไว้ตอนเวลาขุดแร่ผมเคยอะ ก็ตกน้ำเอ้ยตกน้ำตกลาวาแล้วพอตัวเองรอดปุ๊บตกติดไฟตายแล้วผม โคตรดับอนาถอะ ก็ผมใช้วิธีเมื่อกี้ครับ ก็ ใช้ตรงนี้ตรงนี้ครับ ร้อนแรง ผมก็ลูกนี้ในไททอสครับผม นะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมไปยิงมันครับตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะขยับถอยทางครับผมจะพูนะครับถอยทางครับ ก็มี redstone ฟรีให้ใช้ ไม่กลัวมี redstone ฟรี บ้าครับ เดี๋ยวบ้านต้องบุกครับไม่ได้ครับ ถ้าบุกแล้วต้อง set home แล้ว set home แล้ว ลำบากตรงนึงครับต้องเก็บของไม่เป็นไรครับบ้านเราครับ เดี๋ยวผมจะทำการพกไม้ที่เก็บไปอันมานะผม เดี๋ยวต้องใช้กระตุกอีก เอามาสักไม่ได้เอามาชุดนึง เอาแม่ไม้มา2ชิ้นก็พอที่เนี่ยตัวผมก็ จะเป็น crafting table ครับผมก็เนี่ยแปะไว้เลย เนี่ย แล้วก็ทำการใช้เนี่ยนะคราฟไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยทำอะไร ปุ่มครับผม โอเคประมาณนั้นแหละ เนี่ยผมจริงมาตรงนี้เลยครับ ก็เนี่ย จุดเริ่มต้นนะที่จริงต้องมาตรงนู้นมาตรงนี้มันไม่ทันนะมันขุดไม่ทันครับ ใช้ skill แบบ ขุดรัวจริงๆ ครับก็ แต่ skill ข้อเสียคือ มันจะทำให้ศัตรูรู้ครับ ผมก็ไม่รู้เขาอยู่ในบ้านหรอ เพราะบ้านหลังนี้ครับไม่มีน้ำครับเสกผมดูครับ ไม่มีเสียงน้ำด้วยซ้ำครับ ก็ไม่ต้องถึงกับโปก็ต้องรู้ว่า ก็มันไม่มีนั่นแหละน้ำครับผม ไม่มีน้ำจะดูครับยิงไม่กี่ทีแตกแน่ๆแต่ผมต้องใช้ TNT แบบเบาก่อนนะถึงใช้ TNT รุนแรงแบบต้องเทียบ รุนแรงครับตัวเห็นไหมครับดูใหญ่เกินนะครับตรงนี้ครับ มันรุนแรงจริงครับบอกเลยครับ ถ้าขุดใหญ่ทำไมผมใช้พื้นที่ที่เดียว โอเค เราก็จะมาตั้งนะครับ ใช้โมเดลชาวบ้านนะครับ โมเดลชาวบ้านแล้ว ที่จริงผมก็ดัดแปลงโมเดลนี้ดัดแปลงครับไปดูความรุนแรงได้ครับแต่ผมมา แรงเกิน การ18บวกรุนแรงเกินนะการ18บวก โอ้ยใช่ละโอ้แต่เราเล่นอะไรเนี่ย เล่นของตือ ก่อนเนี่ย แต่เข้าไป กันหัวแบบเนี่ยผมก็ เนี่ย ใส่3ลูกเลยก็ได้ครับเพื่อความรุนแรงครับผมนะไม่จบไป18บวกครับรุนแรงจริงๆเนี่ย แล้วผมจะวางทำไม ไม่ขวานนี่แหละก็ว่าเราไม้หายไปไหนครับ กลัวสำรองไว้ก่อนนะว่าเผื่อถ้ามันพังครับผม ตอนนี้คงไม่มีคนนะ ต้องใช้โดดจากหลุมมานะ ขอละเดี๋ยวโดดจากหลุมมาเลยปิดแป๊บ โอเคเดี๋ยวไม่ต้องวางทอดครับ เพื่อความสมจริงครับวางทอดหน่อยครับผมก็ เกมผมก็มันบั๊กไปแล้วครับบั๊กแล้วคุ้มเลยครับ หน้าพันมานี้ก็น่าจะคุ้มครับบั๊กนี้เรืองแสงครับผม ไม่ต้องใช้มอดครับ มอดอะไรผมกด X อะไรกดอะไรไม่ได้ครับ เกมนี้เป็นเกมปกติครับผมแต่ว่ามันบั๊กแสงครับผม ก็ถือว่าดี เนี่ยยิงไอ้นั่นเนี่ย ก็จะใช้ TNT 1ลูกก็พอมั้ง ถ้าเกิดผมใช้อะไร TNT ที่รุนแรง ก็ น่าจะประมาณ2มั้ง TNT รุนแรงไม่น่าจะดีนะ ก็เนี่ย ใช้ TNT 1ก็พอ กดปึ๊บ ถอยห่างครับผมถอยห่าง นี่ครับผม ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆน้อยๆบ้านใครไม่รู้ว่าจัดหนักหน่อยนะวิธีการดูยูนิตี้ ก็ใช้เนี่ย รถบาร์เลยครับอย่างที่บอกครับว่ามีอยู่ที่4ครับผม คันหัวแป๊บก็เนี่ยครับจะถล่มไม่ครับบ้านหลังเล็กไม่ยอมครับ นี่ครับไอ้นี่เลยครับพลังปนูเกิดขึ้นครับ2ลูกแล้วไหมจัดไป นี่ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อย่าบึ้มใส่ตัวเองนะเว้ย ซัดรถจ้า ตาม ตาเรียบร้อยครับผม อ้อ แล้วก็อันเนี้ย คือ บ้านหลังนี้ครับถือว่าปล้นสำเร็จครับผมแต่ว่า ของครับดูดิครับ ผมขอไม้ครับ ถือว่าปล้นใช้ได้ครับเอาไปขายครับ มีทรายตัวเอาหมดอะ เป็นของปล้นใครๆก็เอาครับ ไปละ บ๊ายบายบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ที่ผมมาเอาครับสรุปคุ้มไหมครับสรุปว่าคุ้มมากครับที่ เราครับเอา ตังค์มาเสียเปล่าครับคือที่บ้านเล็กๆครับ บ้านหลังนี้มันเล็กครับ น่าดูเดียว มันเล็กมาก โคตรเครื่องอ่ะ เพื่อเป็นการแบบว่า ง่ายๆของนายอยู่ครบนะขอภูมิใจแล้วหนึ่ง โยนได้ให้หมดเลยครับ บ้านใครไม่รู้กูโยนหมดอะ ทำลายทิ้งดีไหมเนี่ย เหลือเขาหน่อยเป็นฝ้ายเขาภูมิใจนะครับเพราะบ้านคุณโดนบุกแล้วภูมิใจซะมาก แต่ไม่มีอะไรนะอี ก็นะครับของอีมาไม่รู้ เก็บฟินไว้เก็บฟินไว้ อย่างน้อยได้บล็อกมาเพิ่มบ้านตัวเองก็มีบล็อกอยู่แล้ว เราผมพ้นจ้าแล้ว เก็บให้หมดครับที่ให้เขารู้แล้วครับว่าเราบุกทางนี้ เราเก็บพวกนี้ให้หมดเลย เพื่อให้เขารู้ว่าเราครับสายโหด เรามาถล่มตรงนี้ครับหายไปหมดเลยครับ เป็นใช้ที่TNT ที่รุนแรงมาก TNT มันดีกว่า TNT ธรรมดาตรงนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จนบ้านแบบนี้ไปได้ครับภูมิใจนะครับ อย่างน้อยครับคลิปนี้ได้ปล้นบ้านแล้ว ปล้นบ้านจริงๆครับผม นะครับบ้านแม่งมีของหายเลยครับผม แล้วพวกที่โลกไม่เอาก็ได้นะ เนี่ยภูมิใจปลูกของเนี่ยที่ปล้นบ้านนายแล้วนะจำไว้ ทีนี้ก็ของ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับก็ผมก็ได้ทำการปล้นบ้านไปแล้วนี่ครับ บ้านที่แสนภูมิใจครับผม นี่ครับเห็นชัดๆเจนครับ นี่ครับผู้ปล้นครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ